สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพาไปดูเห็ดแพะที่คุณหญิงจันเขาไปเก็บมาจากไร่จันตาการ์เด้นค่ะ วันนี้นะคะ คุณหญิงจันเขาก็ทำความสะอาดเห็ดอยู่นะคะ คุณหญิงจันไปเก็บเห็ดที่ไหนมาคะ
สวนน้ำพร้าว
น้ำพร้าว ลาดพร้าวเหรอคะ ลาดพร้าวการ์เด้น
น้ำพร้าวน้ำพร้าว
อ๋อ น้ำพร้าว
สวนน้ำพร้าว
อ๋อ สวนจันตาการ์เด้นเหรอคะ
อ่าใช่
ข้างบนนั้นมีเห็ดเหรอคะ
โอ้โห ขึ้นลงขึ้นลงก็เหมือนที่เราไปเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไง
อ๋อ
เขาบอกว่าไปหาเห็ดเนี่ย อ่ะหมดแล้วเนี่ย
ทำไมวันนี้ได้น้อยจังคะ
โอ้ยก็แบ่งกันไป
มีคนขึ้นไปเยอะไหมคะ
โอ้ขึ้นกันหลายเจ้าอยู่คนนั้นขึ้นคนนี้ลงเพราะเห็ดนี่มันจะออกตามหลังกันก็มีใครตาดีก็ได้
เห็ดแดงๆนี่เรียกอะไรคะ คุณหญิงจัน เห็ดแดงๆนะคะ ที่เป็นแดงๆนะคะ
เขาเรียกเห็ดอะไรนะ
น้ำมอย
เออเห็ดอะไรนะประมาณน่ะ
เห็ดน้ำหมากน้ำมอยปะคะ
น้ำมอยอะไรไม่รู้สีม่วงสี
เห็ดน้ำหมากน้ำมอย รวมๆกันแล้วเขาเรียกเห็ดอะไรคะพวกเนี้ย
นี่ไง
รวมๆกันแล้วเรียกเห็ดอะไรคะ
อ๋อ รวมกันแล้วนี่ก็คือเห็ด <coughs> เห็ดอะไร
เห็ดแพะปะคะ
เออเออประมาณนั้น
เขาเรียกเห็ดแพะเนาะแพะเนี่ยภาษาเหนือแปลว่าป่าเนาะ
เออเออ อืมอืม
ป่าแพะอย่างเงี้ยค่ะ
เขาออก เอาเห็ดรวมเขาว่าอย่างเงี้ยเพราะเห็ดระโงกมันไม่มีแต่บ้านเราเรียกเห็ด
กระดงไข่เหลือง
อะไรเห็ดกระดงไข่เหลืองไข่นกน่ะเออมันไม่เจอเขาขึ้นไปข้างบนนู่นเออเจอแต่เราขึ้นไม่ถึง
อ๋อไข่นก อ๋อ แต่ขึ้นไม่ถึง
เออเอาแค่ของเราข้างล่างนี่แหละ
อันนี้ที่บริเวณที่สวนจันตาการ์เด้นใช่ไหมคะ
หาไปตาม ใช่
บริเวณ
อ่าอ่าตรง
ตีนดอย <laughs> ตีนดอยนะเขาเรียกตีนดอยนะคะ
ตีนดอย ก็ขึ้นไปหน่อยนึง
แล้ววันนี้จะเอามาทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเอานึ่ง
แค่นี้ เอานึ่งใช่ไหม แล้วกินกับอะไรคะคุณหญิง
นึ่ง น้ำพริกน้ำปูหมูทอดโอ้โห
น้ำพริกน้ำปูหมูทอดนะคะเป็นเมนูวันไหนคะ
เออ พรุ่งนี้เช้า
เป็นเมนูพรุ่งนี้เช้านะคะ มาดูกันว่าคุณหญิงจันเขาจะทำ
อ่า นึ่งเห็ด
แล้วเมื่อวานนี้ทำอะไรไปคะกับเห็ด
เมื่อวานนี้แกงใส่หน่อไม้หวาน
อ๋อ กินจนลืมอัดคลิปใช่ไหมคะ
อืม เออใช่เออ
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมาก
อันนี้มันมีเห็ดน้ำหมากน้ำมอยนะคะ
เออเออ
ก็จริงมันมีเห็ดบงหมูด้วยนะตรงไหนคุณยาย
อันนี้ เอาพุงหมูพุงหมูอายายเนียไปแกงหมดแล้วเออนี่แหละพุงหมูอันนี้เห็ด
อ๋อ อันนี้เห็ดอะไรคะ
เห็ดอะไรที่เขาเรียกกันนะเห็ดด่านเห็ดอะไรอะที่เออเออ
อ๋อเห็ดด่าน เห็ดด่านหรือเด็ดด่านไฟ
เออ เห็ด เห็ดด่านเห็ดด่านที่เขาขายกันแพงๆอ่ะอืม
อ๋อ เห็ดด่าน อ๋อขนาดถ้าสมมติขนาดนี้แล้วก็ไปอยู่ที่ตลาดนี่คุณหญิงว่าเขาขายยังไงคะ
อืม
แค่เนี้ย50 บาทถึงไหมคะ เนี่ยใน
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้น
50 บาทใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะอืมอันนี้แบ่งกันไปเดี๋ยวเราจะเอานึ่งเออเออ
อันนี้แบ่งกันไปพรุ่งนี้คุณหญิงจันจะไปอีกไหมที่สวน
อ่าอ่า
ไป
ไปดูมันสำปะหลัง
อ๋อ ไปดูมันสำปะหลังเลย ช่วงนี้ฤดูเห็ดนะคะ เราก็ไปเก็บเห็ดนะเก็บเห็ด
อืม
อันนี้ที่แพร่นะคะ เพราะว่าเห็ดก็ออกไม่ค่อยเยอะเหมือนทางภาคอีสาน
อ้าวเพราะฝนมันไม่ค่อยตก
ฝนไม่ค่อยตกนะคะ
อืมอีสานน่ะออกเยอะเขาตกบ่อยเดี๋ยวก็ฝนไปโน่นเดี๋ยวก็ฝนไปโน่นของเรากว่าจะมาโอ้โห
ก็ <laughs> น้อยใจฝน
รอแล้วรออีกน้อยใจฝน
คุณหญิงจันน้อยใจฝน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณหญิงจันเขาจะไปนึ่งเห็ดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะไปทำเห็ดนึ่ง
หลังจากที่คุณหญิงจันเขาล้างเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็เอาไปใส่ในหวดนึ่งข้าวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำการนึ่ง หวดนึ่งข้าวเนี่ยภาษาเหนือเรียกว่าซาหวดนะคะซาหวดนี่นะจ๊ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นหน้าตาของเห็ดนึ่งนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เช้านะคะ คุณหญิงจันก็จะตำน้ำพริกน้ำปูทอดหมูนะคะ กินกับเห็ดนึ่งนะคะ จากเห็ดแพะนะคะ สีสวยๆ สีเป็นสีชมพู สีเหลือง สีดำอะไรแบบนี้นะคะ พอเอามานึ่งแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่ารสชาติต้องบอกเลยว่าหวานแล้วก็อร่อยมากทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ